สวัสดีครับผม พี่น้องยุ่งชัยไทอีสานครับผม สวัสดีพี่น้องเอฟซีสู่ผู้สู่คนครับผม มื้อนี้นะครับ พาพี่น้องมาเที่ยวครับผม มาเที่ยวเขื่อนขนาดย่อมๆ นะครับเนาะ มาเที่ยวเขื่อนขนาดย่อมๆ บรรยากาศยามมื้อแลงครับผม บรรยากาศยามมื้อแลง บรรยากาศเย็นๆ หลังจากฝนตกครับพี่น้อง ฝนตก บรรยากาศฝนตกแล้วใหม่ครับพี่น้องเอ๋ย ว่าสิมางมหอย ว่าหยังดอกพี่น้อง ว่าสิมางมหอย ไอ้หอยลาย ว่าจะมางมหอยลายนะครับผม มีควายพร้อมครับ บรรยากาศ บรรยากาศดีครับ ขนาดเลย อันนี้อยู่ที่บ้านดอนเจ็ดนะครับ อำเภอศรีบุญเรือง จังหวัดหนองบัวลำภูครับนี่ อันนี้น่าจะเป็นฝายนะครับ น่าจะเอิ้นฝาย น่าจะเป็นฝาย เพิ่นว่ามีบักหอยว่าซั่น เห็นเขาเจ้างมหอยบ่ครับ มีบักหอยกาบ บักหอยกาบ ว่าสิมางมไปผัดซั่นเด้พี่น้องเอ้ย สิพาเบิ่งบรรยากาศจักหน่อยครับ ตะเว็นกำลังสิตกดินครับพี่น้อง บรรยากาศตอนแลงๆ เดี๋ยวพาย่างไปทางพี้ครับพี่น้อง มางมหอยก็จักสิงมบ่งมดอกพี่น้องเอ้ย ฝนตกมันรู้สึกว่ามันหนาว มันหนาวมันเย็นครับ เมื่อมื้อเที่ยงหั้นว่าสิมางมหอยก็เลย ว่ามันนั่น แดดมันร้อนนะตอนเที่ยง ว่าสิมาเล่นน้ำนำซั่นเด้ บัดนี้ฝนมันบ่ตกบาดนี้ ฝนตกบัดทีนี้ก็เลยหนาวซั่นแหละครับพี่น้อง พอหนาวแล้วมาฮอดหม่องน้ำแล้วก็บ่อยากลงน้ำแล้วบาด บรรยากาศดีเด้อพี่น้อง บรรยากาศดีครับยามมื้อแลง จักสิงมบ่งมดอกครับ บักหอยก็ได้ ตะเว็นก็ใกล้สิตกดินแล้วพี่น้อง พุ้นครับ เห็นตะเว็นบ่ครับ กำลังลงแล้ว กำลังเข้าสิฟ้าแล้ว บรรยากาศ นี่ครับ ทุ่งไร่ทุ่งนา บรรยากาศท้องไร่ท้องนา <coughs> ฟังเสียงบักกะโลงงัวครับพี่น้อง กงลง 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 นี่ครับ อีสานบ้านทุ่งเฮาครับ เสียงหมากกะโลงงัวดังกงลง กงลง ยามมื้อค่ำยามมื้อแลงครับผม จักหน่อยก็สิไล่งัวไล่ควายเข้าคอกครับ หานึ่งข้าวนึ่งน้ำเฮ็ดแนวอยู่แนวกินครับ บรรยากาศธรรมชาติ บรรยากาศธรรมชาติ เอ้า จั่งใดก็พ้อกันใหม่คลิปหน้าเด้อพี่น้อง ครับ พ้อกันใหม่คลิปหน้าครับผมพี่น้อง ว่าสิงมหอยก็บ่งมดอก มื้อนี้มีปลาทูอยู่ ได้ปลาทูมานำอยู่ ซื้อปลาทูสองเข่งมื้อเช้านี่ทอดกินสองตัว เหลืออยู่สองตัวครับพี่น้อง นะครับ พ้อกันใหม่คลิปหน้าครับผม สำบายดีครับผม สวัสดีครับ